ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนมันเยอะขนาดนี้ มาทีไรก็ร้านไม่เคยว่างเลยนะครับ เติมข้าวได้ เติมน้ำซุปได้ ลายผักสดกินไม่อั้นโอ้โห
ผักเราไม่เคยใช้ของถูกนะคะ ใช้แบบเกรด A หมด
สวัสดีครับ สวัสดี 12Something ครับ ร้านนี้พี่แนะนำเราอยู่กันที่ปั๊มปตทนะครับ แยกพัทยาเหนือ ที่นี่เนี่ยจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง เป็นร้านข้าวหมูทอดที่เรียกว่า ถ้าเกิดใครอยู่พัทยาผ่านมาปั๊มนี้ก็ต้องเห็นว่าเฮ้ยทำไมรถจอดเยอะทำไมคนกินเยอะ มาทีไรก็ร้านไม่เคยว่างเลยนะครับ วันนี้เราเดี๋ยวพามาชิมกันว่าทำไมที่นี่ถึงเป็นทีเด็ดข้าวหมูทอดที่น่าจะดีที่สุดในพัทยาเลยหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่าที่นี่คนเยอะเพราะว่าที่นี่ถ้าคือคุณสั่งข้าวจานเดียวอะคุณกินข้าวไม่อิ่มคุณเติมข้าวได้ คุณเติมน้ำซุปได้ คุณอยากได้น้ำพริกอยากได้น้ำจิ้มแจ่วอยากได้น้ำจิ้มไก่คุณเติมได้ไม่อั้นที่สำคัญนะครับลายผักสดผักลวกที่นี่นะครับกินไม่อั้นโอ้โหพูดแล้วก็หิวครับไปกินกันดีกว่าไป สวัสดีครับสวัสดีครับเรานั่งอยู่กับพี่ฝนเจ้าของร้านแชมป์ข้าวหมูทอด
สวัสดีค่ะ
ซึ่งคอนเซปต์ที่นี่เนี่ยคุณมาถึงแล้วคุณสั่ง1จานปุ๊บเริ่มต้นที่60 บาท
ใช่ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำซุปน้ำพริก 3-4 อย่างนะผักสดแบบนี้
ค่ะ
ตักฟรีไม่อั้น
ใช่ค่ะ กินให้อิ่มไปเลยค่ะ
ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนมันเยอะขนาดนี้คอนเซปต์ที่ทำขนาดนี้คืออะไรครับ
ตอนแรกเลยมันมาจากช่วงโควิด อะไรเราก็ทำไม่ได้แล้ว เงินที่มีก็หมดแล้ว ก็เลยมีญาติคนหนึ่งเขาทำร้านประเภทนี้อยู่ เราก็เลยได้ทุนจากผู้ใหญ่เลยได้มาทำตรงนี้ ทีนี้พวกผักอ่ะ จริงๆมันเป็นคอนเซปต์ในใจของเราตั้งแต่แรก จริงๆเราทำตอนแรกเราไม่ได้กำไรเลยนะ
เพราะว่าอย่างนี้มันต้องใช้จำนวนเยอะเนาะ
ใช่2 ปีแรกที่ทำก็เป็นหนี้ แต่ก็ต้องทำเพราะไม่รู้จะทำอะไรก็สู้มาค่ะ
แบบคือ เลือกแล้วก็ไปให้มันสุดทาง
ใช่ค่ะ ก็คือคอนเซ็ปต์ฉันเป็นแบบเนี้ย ผักมันต้องเยอะแบบเนี้ย ฉันจะทำแบบเนี้ย ฉันรู้ว่าวันหนึ่งมันจะต้องเกิด เคยมีคนบอกว่าให้ลดนะ ให้ลดผักลง มันไม่ได้อะไรอ่ะ เราเริ่มเป็นหนี้แล้ว ไม่ลดอ่ะ ฉันจะทำแบบนี้ หมูฉันก็จะไม่ทอดไว้ ฉันจะทอด1จานต่อ1จานต่อให้ลูกค้าเยอะแค่ไหน
เพราะว่าเนี่ยผมดูแล้วทำสดตลอดน่ากินตลอดทุกคนผมบอกเลยนะที่นี่ใส่ใจรายละเอียด
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นน้ำพริกของทอดที่ทอดใหม่ทุกอันผักที่ต้องเต็มทั่วนูแล้วมีผักให้เลือกบอกโหอย่างเยอะ
ใช่ค่ะ ผักเราไม่เคยใช้ของถูกนะคะ ไม่เคยใช้เกรดแบบที่ตลาดเขาโละอ่ะ ใช้แบบเกรด A หมดผักอ่ะ พี่อ่ะล้างเองทุกต้นทุกใบนะ เพิ่งจะวางมือเพราะว่าเราจะมีสาขาที่2
ที่ไหนครับ
ที่บางปิ้งสมุทรสาครนะคะ
สมุทรสาครแล้วคนที่จะเดินเข้ามากินที่นี่ได้กินผักเกรดนี้ได้กินหมูทอดแบบนี้เริ่มต้น60 บาท
ใช่ค่ะ
กินไม่อั้น
ใช่ค่ะ
ที่นี่เมนูหลักๆยืนพื้นเลยคือจะมีหมูทอดเนาะซึ่งก็จะแบ่งเป็น
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นกับ
หมูสันนอกติดมันกับไม่ติดมัน
คือ มาถึงก็เลือกได้อีกว่าชอบแบบกินมันเยอะมันน้อยแล้วก็จะมีไก่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ไก่ทอด
แล้วก็จะมีอะไรปลา
ปลาทูกุนเชียง
กับ กุนเชียง
ท็อปปิ้งอย่างที่เราขายดีก็จะเป็นมะเขือทอดเป็นไข่ทอดชะอม
มะเขือทอด ไข่ชะอมแล้วก็เห็นที่ว่านี่มีเมนูห่อหมกด้วย
ห่อหมกปลาอินทรีของคนพื้นบ้านที่เขาทำมาส่งเรา
อ๋อก็คืออุดหนุนท้องถิ่นฝั่งนี้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่นี่ถ้าคนอยากมากินเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิด 6:30 ปิดบ่าย 3หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
ส่วนใครที่อยู่ที่สมุทรสาครคือสาขาที่2ที่เราจะทำ
สาคร ในปั๊มคาวเทค
เตรียมพบกับร้าน
วันที่ 1นี้ค่ะ
แชมป์ข้าวหมูทอดแล้วคุณรีบรีบไปกินกันเลยนะครับอุดหนุนพี่ฝนเยอะๆนะครับแต่กระซิบบอกไว้ก่อนถ้าเกิดคุณมาช่วงที่มันพีคๆนะเที่ยงหรือบ่ายโมงแถวยาวนะครับยาวแบบยาวมากๆนะฮะมาเผื่อเวลาหน่อยเฮงๆปังๆครับพี่โอ้โห
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคฮะได้มาแล้วครับนี่คือเซตที่เราสั่งวันนี้ครับทุกคนถ้าเกิดมาที่นี่นะคุณเริ่มต้นง่ายๆเลยกำตังมาแค่60 บาทพอแค่นี้พอจริงๆได้ข้าวจานนี้คือเป็นสันนอกทอดกรอบๆทอดใหม่ๆมาบนข้าวแบบนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือที่เป็นท็อปปิ้งผักน้ำพริกข้าวกินไม่อิ่มเติมได้น้ำซุปไม่พอเติมได้ผักไม่พอเติมได้น้ำพริกไม่พอเติมได้เติมได้แบบไม่อั้นจ่ายตังค์60 บาทผมว่าคุ้มที่สุดเท่าที่ย่านนี้จะมีแล้วนะครับผมเมนูที่ผมสั่งมาวันนี้นะครับจะเป็นข้าวของทอด2อย่างกับไข่อย่างนี้จานใหญ่ๆแบบนี้110 บาทแล้วถ้าเกิดคุณชอบแบบเป็นกับข้าวแบบนี้นะครับทอดมาแบบเต็มจานนี่นะ100 เดียวฮะคุ้มเลยปลาทูที่นี่ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับ30 บาทพวกผักทอดก็ประมาณ50ห่อหมกก็เริ่มต้นที่25 บาทแล้วก็ท็อปปิ้งที่เป็นกุนเชียงทอดน่ากินแบบนี้นะน่ากินมากกุนเชียงทอดนี่20 บาทครับเยอะมากข้อดีของที่นี่คนที่เป็นคนชอบกินผักนะผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์มากๆเพราะว่าผักเนี่ยเขามีให้เลือกเยอะทั้งผักสดผักลวกแล้วแต่คุณชอบเลยว่าคุณชอบกินผักน้ำพริกผักอะไรอ่ะแล้วใส่ใจรายละเอียดการหั่นการอะไรมาสวยครับพี่ฝนบอกว่าล้างเองหั่นเองดูแลเองทุกขั้นตอนเราต้องจัดกับน้ำ พริกกะปิครับ เขาทอดมาดีมากนะกรอบแบบกรอบเลยอ่ะแป้งด้านนอกครับกรอบมากแล้วเนื้อก็อร่อยถ้าเกิดคุณชอบกินผักที่สะใจจริงๆนะผมต้องบอกว่าทุกอย่างสะอาดน่ากินไปหมดเลยอ่ะ จานนี้ของผมเป็นสามชั้นทอดชิ้นหนึ่งแล้วก็เป็นไก่ทอดอีกชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีไข่ต้มไข่เป็ดเดี๋ยวมาลองจิ้มแจ่วหน่อย ผลที่น่ากินครับ แล้วก็มีนี่ฮะเรียกว่าสายบัว กินกับน้ำพริกอร่อยมากนะพวกนี้น่าถูกใจมากๆถ้าเกิดเป็นสายเดียวกับผมนะ สำหรับห่อหมกนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นใบยอห่อหมกปลาอินทรีครับมีเนื้อเป็นก้อนๆเลยอยู่ด้านใน นี่ห่อหมกปลาอินทรีครับ ปลาทูที่นี่เขาจะทำการแบบทำให้แกะง่ายไว้แล้วนะครับ ทุกตัวเฮ้ยสบายเลยอ่ะแบ่งหลังไว้แล้วอย่างเงี้ยสบายเลยอย่างเงี้ยมะเขือทอดเป็นคนชอบกินมะเขือทอดนะแล้วก็เอาปลาทูแกะเนื้อมานะครับราดน้ำพริกหน่อย ขายผักก็มีความสุขครับมันจะอร่อยแบบไม่ค่อยน่าเบื่อเพราะว่าน้ำจิ้มเขามีหลายอย่างนะครับก็สลับกินไปเรื่อยๆได้ สั่งกินเล่นได้เลยเพราะว่าเนี่ยทุกอย่างดูทอดมาน่ากินหมด นี่ความแบบเคี้ยวสนุกฮะมันกรอบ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 ไปหมดเลยผักเผือกอะไรก็อร่อยก็ถือเป็นร้านอาหารมื้อกลางวันมื้อเช้าที่ค่อนข้างเรียบง่ายแต่อลังการนะสำหรับผมนะคือมีความแบบว่าเข้ามาถึงปุ๊บมีเมนูให้เลือก 4-5 อย่างแต่มันอลังการไปหมดไม่ว่ากินเป็นหมูทอดเป็นไก่ทอดชอบหมูมันหมูไม่มันชอบท็อปปิ้งชอบปลาทูชอบน้ำพริกอะไรแบบนี้ครับซึ่ง น่าจะเป็นอาหารที่ถูกปากคนไทยอยู่แล้วแล้วก็ราคาเริ่มต้นถูกมากแล้วก็กินได้ไม่อั้นด้วยนะครับถือว่าดีเลยฮะ อันนี้ก็คือทีเด็ดนะครับแชมป์หมูทอดผมบอกเลยนะใครๆอยู่ย่านนี้นะมากินนะครับทั้งถูกทั้งอร่อยทั้งสดนะครับแล้วก็สาขา2นะครับอยู่ที่สมุทรสาครจะเริ่มต้นในวันที่1มีนานี้ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ๆละแวกนั้นปั๊มคาวเทคนะครับไปต่อคิวกินกันได้รับประกันว่าพี่ฝนบอกแล้วว่าคุณภาพแบบนี้นี่แหละที่เขาจะถ่ายทอดไปเรื่อยๆในสาขาต่อๆไปนะครับและนี่ก็คือร้านนี้พี่แนะนำนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนฝูงดูใครดูแล้วหิวก็อย่าลืมชวนกันมากินด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ